ไม่รับเองเลยเหรอคะ
เป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกันครับ
พรีเซนเตอร์เหมือนกันนะคะท่านหนึ่งช่องวันอีกท่านหนึ่งช่อง7อันนี้จะไม่มีปัญหาอะไร
ดูแล
เก็บตกความหล่อความสวยกับงานอีเวนต์ในส่วนของเมื่อวานนี้ของนางเอกสาวคนสวยพิ้งค์พลอยปภาวดีมาฝากค่ะ บอกเลยว่าสวยเลิศหรูดูแพงมากๆค่ะ แฟนๆแห่ชื่นชมกันรัวๆเลยทีเดียวละค่ะ ซึ่งล่าสุด 1 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา พิ้งค์พลอยได้ออกงานอีเวนท์ที่สุราษฎร์ธานี มีหนุ่มตรีภรภัทรเป็นพรีเซนเตอร์คู่ด้วยกัน น่ารักสุดๆค่ะ สวยหล่อมากๆ และบรรยากาศภายในงานมาฝากแฟนๆ ทางด้าน IG Story ของพี่ไอซ์และก็ Instagram ของพี่ไอซ์ค่ะ ได้อัปเดตมาฝากแฟนๆ เรียกว่าทำเอาแฟนๆ ค่ะ FC แฟนคลับค่ะ ต่างแห่ชื่นชมความหล่อความสวยของคู่นี้กันเยอะเลยทีเดียวละค่ะ แถมก็คอมเมนต์ขอบคุณภาพบรรยากาศจาก Instagram ของพี่ไอซ์กันเยอะเลยละค่ะ ที่ส่งต่อความน่ารักของพิ้งค์พลอยปภาวดี มาฝาก FC แฟนๆ นั่นเองค่ะ
ค่ะ box set พร้อมลายเซ็นของทั้งคู่พรีเซนเตอร์ของเราทั้งสองท่านนั่นเองค่ะนะคะนี่เลยเนาะกติกาในการรับนะคะมีทั้งหมด 20 นะคะ อย่างคุณกลัวเข็มไหมคะ
ก็ไม่กลัวครับ แต่ว่าไม่อยากเจ็บตัวมากกว่าครับ
อ๋อไม่ชอบเจ็บไม่ชอบแบบความเจ็บใช่ไหม
ไม่ชอบเจ็บครับ
เหมือนมีอะไรอะไรแปลกๆอยู่ข้างในในคำว่าเจ็บอ่ะ
ก็
ฮะ
ไม่ชอบเจ็บ หรือทุกคนชอบเจ็บกันครับ
ชอบเจ็บ
อ๋อ
โดยเฉพาะเข็ม
ถ้าชอบเจ็บก็
เห็นเข็มก็ได้เลย
ไปนอนในห้องนั้นนะครับ
<laughs> นะคะแล้วคุณพิงพลอยกลัวเข็มไหมคะ
แล้วแต่หัตถการดีกว่าค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเร่งด่วนแบบนี้คิดว่าอย่างนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลย
อันนี้มันสบายใจกว่า
ใช่มันเย็นมันสบายด้วย
แล้ว มันเย็นแล้วก็ผ่อนคลายด้วยนะคะก็ฝากไว้นี่คือทรีทเมนต์ในเรื่องของการดูแลผิวหน้านะคะจริงๆของเรามีอีกประมาณ10ทรีทเมนต์ก็แวะมาปรึกษากันได้รวมถึงค่ะเรื่องของหุ่นรูปร่างนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณตรีดู lean ลงส่วนคุณพิงพลอยไม่ได้เจอพี่นุ้ยนานแล้วเหมือนกันเนาะหลายเดือนแล้วเนาะเราไม่เจอบนเวทีนานแล้ว
ใช่ค่ะใช่ ใช่
เหมือนผอมลงทั้งคู่เลยคุณไปทำอะไรกันมาคะ
ก็ อย่างที่ผมบอกแล้วกันนะครับคืออย่างช่วง2
อ่าฮะ
เดือนที่แล้ว
อือ
ตัวฟิตมากๆ เพราะว่ามีโปรเจกต์ต้องรออยู่
อ่ะ
แล้วก็ทีนี้มันมีโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่
อ่ะ
แล้วเราอาจจะไม่ต้องใช้หุ่นขนาดนั้น
อืม
ก็เลยพยายามลงมา
อืม
ด้วยการที่เอาไขมันออก เอาโน่นนี่ออกไม่ใช่แค่เล่นฟิตเนสอย่างเดียวด้วย
อืม ครับผม
ใช่ครับ เพราะว่าที่นี่มีเครื่องเลโซเรดี้นะครับ ที่เป็นตัวกระชับ
อ่า อืม
สัดส่วนของเรา และก็เป็นตัวเอาไขมันออกไป
ถูกต้อง
โดยใช้คลื่น
ถูกต้อง
ถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยคลื่น cavitation รวมถึงสาวๆใครที่อยากจะมาเก็บกระชับแบบนี้ค่ะก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกัน
ทำได้อันนี้ขอแบบว่าบอกนิดนึงคือตอนก่อนที่จะมาถ่ายยูเรนัสที่เป็นตัวพรีเซนเตอร์ค่ะ
ได้เลย เมื่อกี้โอ้เมื่อกี้
ใช่ ใช่ค่ะแล้วคือตัวพิงพลอยอะน้ำหนักขึ้นใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจก็เลยขอเข้ามาทำที่คลินิกค่ะคือตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
ใช่
เป็นความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็อุ่นๆนะคะแล้วก็รู้สึก
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
เพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะกลัวเจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บนะคะเดี๋ยวบอกเล่านิดนึงสำหรับ
ใช่
RD